สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่มาโนชกลับมาคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากการแข่งขันวอลเลย์บอลออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ระหว่างไทยกับเกาหลีที่แข่งขันเสร็จสิ้นลงไปครับกระแส ความฮือฮารวมทั้งกระแสการโจมตีกระแสการต่อต้านอะไรมันเกิดขึ้นมากมายครับสำหรับเกาหลี ปกติแล้วเราก็จะได้ดูเฉพาะสื่อที่เป็นสื่ออวยสื่อที่เป็นการโปรโมททางด้านเดียวของทางวีลีกเขานะครับ พ่อใหญ่โนดก็เลยไปซอกแซกหาสื่ออิสระเขาจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขันในคราวนี้มันมีความสำคัญอย่างไรมันมีนัยยะอะไรอยู่ครับพอเข้าไปอ่านดูแล้วครับมันแตกต่างสิ้นเชิงกับสื่อปกติของเกาหลีใต้ของวีลีกเขาครับ ดังเช่นสื่อรายนี้เขาบอกว่า ในศึกซุปเปอร์แมตช์วอลเลย์บอลหญิงเกาหลีไทยออลสตาร์ที่กลับมาจัดขึ้น หลังจากห่างหายไป 6 ปีครับ เกาหลีสูญเสียศักดิ์ศรีอย่างสิ้นเชิงจากความพ่ายแพ้ติดต่อกันถึง2 ครั้ง สถิติการเจอไทยตอนนี้คือชนะ 2 แพ้ 4 ถึงตรงนี้แม้ว่าคำว่าคู่แข่งแต่ก็ยังน่าอายทีเดียว มันเป็นเรื่องยากที่จะเห็นประเทศไทยเป็นมหาอำนาจแห่งวอลเลย์บอล เขารับไม่ได้ครับที่เห็นประเทศไทยเป็นมหาอำนาจแห่งวอลเลย์บอลนั่นแหละนะ แต่ผลงานที่แสดงให้เห็นในเกมวันนี้มันแทบจะสมบูรณ์แบบเลย นี่เขาไม่ได้อวยทีมเกาหลีนะครับเขามาพูดถึงทีมไทยนี่ก็ไม่ได้อวยทีมไทยนะมันเป็นดั่งที่เขาพูดจริงๆในขณะเดียวกันประเทศเกาหลีนั้นดีมากจนชื่อออสตาก็ไม่มีความหมายอันนี้ก็ไม่เข้าใจ มันดีแบบไหน เราจะเล่นบทผิดหวังอีกครั้งอ้าวก็ว่าไปครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่ได้รับเงินเดือนหลายร้อยล้านวอนการที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหายไปตลอดทั้งเกมทำให้แฟนๆนี่โกรธเคือง เรื่องนี้ทำให้มีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเงินเดือนสูงๆกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เราจะส่งข้อมูล รายละเอียดถึงคุณอย่างรวดเร็วในด้านประสิทธิภาพการทำงานว่าไปโน่นเลยนะครับ สำหรับทีมชาติเกาหลีก็ประกอบไปด้วยจองยนจูอีซอนอู อาศัยเพียงผู้โจมตีมือใหม่2คนเท่านั้น จองยนจูทำคะแนนได้21คะแนน1บล็อก ส่วนอีซอนอูทำได้17คะแนน2บล็อกเขาได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อทีมผู้เล่นทั้งสองคนที่เล่นอย่างเต็มที่แล้ว ฉันได้แสดงให้เห็นถึงเกือบทุกเรื่องที่ฉันจะแสดงให้เห็นเขาก็ว่าไป แต่มีชื่อของผู้เล่นคนอื่นๆคือเป็นการยากจะได้พบในการบันทึกอย่างเช่นคังโซฮุยหรือว่าคังโซฮวี ผู้มีรายได้สูงอดีตผู้เล่นตัวจริงอย่างลีดาฮยองจองโฮยองเขาก็ได้แสดงบทบาท แบบเงียบๆคือพูดง่ายๆคือไม่เฉิดฉายนั่นแหละนะครับ แต่ก็มีหลายฉากหลายแอคชั่นทีเดียวในเกมที่ไม่ไหลลื่นเขาก็ว่าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคังโซฮุยหรือว่าคังโซฮวีทำคะแนนได้ 12 คะแนน การเคลื่อนที่ทับซ้อนในช่วงเวลาสำคัญคือพูดง่ายๆ คือมันไม่ลงตัวครับ มันจับปูมาใส่กระด้งกันเนื่องจากว่าอยู่คนละทีม พอจับเข้ามาไม่ใช่ว่ามันจะ smooth กันเลยนะ มันมีข้อผิดพลาดมากมายที่เกิดขึ้น พูดง่ายๆ คือไม่คุ้นเคยกันนั่นแหละ ผู้เล่นคนอื่นๆก็อยู่ในระดับเดียวกัน แม้แต่สิ่งที่เขาเรียกว่าพื้นฐานของการรับที่ไม่ราบรื่น เขาถูกผลักให้บล็อกไปโดยสิ้นเชิง ในเกมวันนี้ไทยออสตาเคลื่อนไหวอย่างเป็นทีมอย่างจริงจังอย่างแท้จริง กองหน้าอย่างธนัชชาทำไป 23 คะแนน มีอัตราการโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 75% เขาเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทั้งสองทีมเลย ดลพรวริศราหัตถยาและทัดดาวก็มีส่วนทำคะแนนพอๆกัน เขาได้เพิ่มความหลากหลายเส้นทางการโจมตีต่อทีมเรา คอยจี้จุดอ่อนของเกาหลีใต้โดยไม่หยุดหย่อน ในขณะเดียวกันจองยอนจูอีซอนอูของเกาหลีก็พยายามที่จะโจมตี เวลาที่เหลือก็จะเห็นภาพแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขาดเคมีกับเซตเตอร์คิมดาอึน ก็เห็นคิมดาอึนเซตลูกเซตบอลเนี่ยไม่เข้าจุดหลายครั้งทีเดียวแหละนะครับ มีการเปลี่ยนตัวลงมา เปลี่ยนตัวกับลีโกอึน ขาดตัวบล็อกกลาง การป้องกันที่ไม่มั่นคงของริเบโรอย่างยูซอยอน ท้ายที่สุดแล้วปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชื่อออสตาถูกทำลายลงจากเซตแรกก็คือ เกาหลีทำผิดพลาดในเกมเสิร์ฟถึง 8 ครั้ง ไทยเชื่อมโยงกันอย่างสงบเขาใช้คำว่าสงบนะครับ แปลมาจากเกาหลีใต้นั่นก็คือเชื่อมโยงกันอย่าง smooth นั่นแหละ ส่วนเกาหลีล่มสลายไปเอง ในเซตที่ 2 จองยุนจูขึ้นนำในช่วงหนึ่งจากผลงานของเธอ เราสูญเสียความไหลลื่นเพราะความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เส้นทางการโจมตีถูกตัดขาดในช่วงเวลาสำคัญ ในเซตที่ 3 นี่ก็เป็นเซตเดียวที่เราชนะ นี่มันเป็นเพียงชนะในเซตเดียวอาศัยความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้าม มันไม่ใช่กระแสที่ล้นหลาม มันไม่ได้หมายถึงว่าทีมเกาหลีใต้นี่ฟอร์มดีขึ้นครับ แต่บังเอิญเป็นทีมไทยนี่ครับ ซึ่งเอา น้องๆลงไปเล่นให้ครบทุกคนนั่นแหละนะครับ ในเซตที่ 3 มันก็เลยทำให้เกาหลีใต้นี่ได้คะแนน เขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าเกาหลีใต้ฟอร์มโดดเด่นขึ้นมานะ เป็นความผิดพลาดของทีมไทย มาถึงเซตที่ 4 เป็นการแข่งขันที่สูสีการดึงเอาสมาธิของทั้งสองทีมออกมา ในที่สุดเกาหลีใต้ก็พ่ายแพ้ไปภายใต้การโจมตีที่แข็งแกร่งของดอนปันก็คือดลพรนั่นแหละนะ และการเสิร์ฟในรอบชิงชนะเลิศยอมรับความพ่ายแพ้โดยไม่ต่อต้านใดๆ ว่าเป็นตะจิตตนศาสตร์เนาะครับ นี่ก็คือสื่ออิสระเขาพูดนะ แฟนๆต่างก็โกรธกันมาก เพราะมีผู้เล่นหลายคนที่ลงแข่งขันในแมตช์นี้ มีรายได้ 300 ล้าน 400 ล้าน หรือ 800 ล้านวอนขึ้นไป เพราะว่าพวกเขาเองก็เป็นผู้เล่นในระดับ top class โอ้คักหลายเนาะครับ แต่ผลงานที่แสดงออกมามันอยู่ในระดับ low class บอกเฮ้ยจังไดมีแม้กระทั่งความล้อเลียนว่ามันอยู่ตรงไหนระดับดิวิชั่น 2 หรือ โดยผลงานในตำแหน่งที่ทับซ้อน ที่ไม่ประสานสอดคล้องกันตลอดทั้งเกม ความไม่ตรงกันของเวลาการบล็อกล้มเหลวเป็นผลสุดท้ายของนั่นก็คือการขาดการฝึกฝนและขาดสมาธิ ก็เข้ามารวมตัวกันได้ 2-3 วันเองนี่คุณสื่อ คุณก็โจมตีไปซะหนักเลยเอาฟังไปครับท่านผู้ชมครับ หรืออาจจะเป็นมาจากต้นตอจากทัศนคติของผู้ที่ดูถูกคนอื่นใช่ไหม กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์ All Star Super Match นี่ก็คือคู่ที่แฟนๆรอคอยมากที่สุด ในขณะเดียวกันสถานการณ์ในปัจจุบันของวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีมันคือกระจกที่แสดงออกมาอย่างเย็นชา บรรยากาศภายในงานซูเปอร์แมตช์นี้ มีการคาดหวังเอาไว้มากมายก่อนจะเริ่มการแข่งขันมีผู้ชมเข้ามาถึง 2,588 คน มีการบันทึกตัวเลขขายใกล้จะหมดแล้วแฟนๆวอลเลย์บอลจำนวนมากก็มารวมตัวกันยืนปรบมือและเชียร์ผู้เล่น ยิ่งเป็นงานที่กลับมาจัดต่อเนื่องอีกครั้งหลังจากผ่านไป 6 ปี ทำให้แฟนๆตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่เมื่อเวลาผ่านไป บรรยากาศบนเวที ก็หยุดนิ่งลงทันที หลังจากเสิร์ฟผิดพลาดกันหลายครั้งและเกมรับที่ผิดพลาดในเซตแรก เสียงถอนหายใจดังๆจากท่านผู้ชม หลังเซตที่2จบลงผู้ชมบางส่วนก็ลุกออกจากที่นั่ง โดยเฉพาะเมื่อส่งโมเมนตัมมายังทีมไทยแบบสูสีในช่วงท้ายเกม ถึงขนาดมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่หรือออสตากันเลยทีเดียว แม้ว่าจะจบเกมลงแต่แฟนๆก็แสดงถึงความผิดหวังของพวกเขาออกมาด้วยการปรบมือให้กับทีมอย่างเยาะเย้ยตบมือให้เขาบอกว่าเยาะเย้ยโอ้ยเอาไปกันใหญ่แล้วข่าวนี้ บรรยากาศบนเวทีเปลี่ยนจากความดีใจเป็นการถอนหายใจด้วยความผิดหวัง ไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพเท่านั้น มันเป็นสัญญาณเตือนบอกว่าอาจจะนำไปสู่รอยร้าวในความไว้วางใจของแฟนๆและทีม ผู้กำกับคังโซฮยองก็บอกว่าหมายถึงโค้ชคังนี่แหละครับเฮียคังก็บอกว่า แมตช์นี้สุดยอดมากทดลองกับผู้เล่นแบบผสมผสานใหม่ๆเขากำลังถูกประเมินว่าพยายามที่จะทำโอกาสกับเลือดรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตามหากพิจารณาถึงสัญญาณของออลสตาร์เกม สิ่งที่แฟนๆต้องการไม่ใช่การทดลองนี่มันคือผลลัพธ์และการแสดงที่มีการแข่งขัน ขาดความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะในเรื่องของแมตช์ที่สูสี ในเรื่องของเซตที่ 4 ที่สูสี ไม่มีการมองเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจน การจับเวลาที่หมดลงช้าเกินไปนิดหน่อย สำหรับความสามารถในการอ่านเกมทุกครั้งก็น่าผิดหวังเช่นเดียวกัน มีการวิพากษ์วิจารณ์เข้ามารวมถึงทรัพยากรหลักที่มีอยู่ แม้ว่าจะมีการแสดงอย่างไม่มีชีวิตชีวาต่อไป ก็ว่ากันไปสุดๆนะครับ นี่ก็คือสื่ออิสระครับเขาโจมตีไปทุกอย่างเท่าที่คำพูดเขาจะนำเข้ามาลงในการวิพากษ์วิจารณ์ของเขาล่ะนะครับ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ เล่นได้ก็เชิดชูกันไป ถ้าเกิดว่าทีมไทยแพ้จะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชม คงจะหนักกว่านี้นะพ่อใหญ่โนดว่านะ <laughs> เอามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆเกาหลีอีกนิดหนึ่งครับ แถมท้ายสักนิดนะครับ คอมเมนต์แรกนี่ครับบอกว่าเงินเดือนวอลเลย์บอลหญิงต้องปรับขึ้นสูงสุดน่าจะคงอยู่ที่ประมาณ300ล้านวอน มิฉะนั้นคุณจะต้อง กำจัดนางเอกออกไป นางเอกนี่ก็หมายถึงผู้ที่มีเงินเดือนสูงสูงกว่าเพื่อนนั่นแหละนะครับเป็นใครก็พอจะทราบกัน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่โดดเด่นในด้านการทำตัวเองสวยงาม ด้วยการศัลยกรรมแต่กลับขาดความบกพร่องทางด้านอื่น โอ้ไปนู่นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า มันน่าอับอายและน่าผิดหวังที่พวกเขา ให้เงินมากเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับทักษะของพวกเขาฉันกังวลเกี่ยวกับอนาคตของวอลเลย์บอลเกาหลี ไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเงินทันทีมันจะลงมาตรงนี้เลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ ไปที่ไหนไม่ได้ก็ลงมาที่เงินเดือนของผู้เล่นนี่แหละ ก็เหมือนกับว่าเขาตั้งเงินเดือนเองซะอย่างนั้นก็พวกคุณนี่แหละครับเป็นคนตั้งเงินเดือนให้กับพวกเขา ก็เรตติ้งดีๆขึ้นมาบริษัทก็ตั้งขึ้นให้ ไม่ <laughs> ได้คิดอะไรเลยนะสูเนาะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เงินเดือนสูงสุดสำหรับนักวอลเลย์บอลต้องได้รับการปรับอย่างรวดเร็วประมาณครึ่งหนึ่งของปัจจุบัน 300 ถึง 400 ล้านวอน น่าจะเหมาะสมกับเงินเดือนประจำสูงสุดถ้ามองดูในปัจจัยตำแหน่ง ของระดับวอลเลย์บอลไทยมันต่ำกว่าระดับวอลเลย์บอลไทยมาก ฟองสบู่เงินเดือนมีขนาดใหญ่มากเกินไปต่อไปวอลเลย์บอลหญิงก็คงจะหายไปผู้ที่มีรายได้สูงควรบริจาคสนับสนุนรายได้ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อมาช่วยพัฒนาวอลเลย์บอลรุ่นจูเนียร์ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผู้เล่นไทยตัวจริงนี่ไปเล่นลีกต่างประเทศไม่ได้แม้จะกลับมาเล่นให้กับทีมแต่ทีมชาติเกาหลีก็แพ้2เกมรวดยุบทีมไปเลยไม่มีคำตอบ เขาก็มองเห็นเหมือนกันแล้วนะครับเขาก็มีการวิเคราะห์เหมือนกัน ผู้เล่นของไทยตัวจริงมีอยู่3คนเท่านั้นนะครับมีโมเม มีพี่แนนมีพี่เตย ส่วนคนอื่นนี่ก็เป็นผู้เล่นสำรองทีมชาติครับอย่างน้องวริศราน้องกนกพรนี่ก็เคยเข้าร่วมทีมชาติไทย ใน VNL ปีที่แล้วแหละนะครับแต่ก็ไปแพ้เกาหลีอยู่ที่บราซิล <laughs> นุกนิกอย่างนี้ครับดลพรอย่างนี้ คนที่ไม่มานี่ก็เยอะไม่ว่าจะเป็นบีมบอบอเพียว พลพุนใครอีกล่ะ รวมถึงพี่แป้นด้วยครับก็ยังไม่ได้กลับมา นั่นก็คือทีมชาติครับเจเจก็คงไม่มาแล้วล่ะนะ <laughs> อ้าวดูคอมเมนต์ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มจำนวนผู้เล่นโควต้าเอเชียมากกว่านี้ไปวีลีกเลยนะนี่ไอคนนี้นะ มีคนมาตอบกลับบอกว่าที่ฉันกำลังพูดถึงคือปืนหลักของช่างปั้นหม้อคังโซฮุยช่างปั้นหม้อนี่ก็คือทีมไฮพาร์ทนะครับ คังโซฮาวีช่างน่ารังเกียจอย่างยิ่ง กับเรือดำน้ำลำอื่นๆของเธอถ้าบุกและทำคะแนนได้ธนัชชาจะออกมา และถ้าเล่นเกมปกติธนัชชาจะกลายเป็นผู้เล่นรุกหลัก นี่คือคอมเมนต์ตอบกลับนะครับก็มีคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าให้เราเลือกผู้เล่นโควต้า3คนแล้ว ให้มีผู้เล่นที่อยู่ภายในสภาพที่ดีเพียงคนเดียว ถึงจะเลือก3คนก็ไม่คุ้มกับราคาค่าตัวของคังโซฮวีหรอกก็ว่ากันไปนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทีมชาติเกาหลีเละเทะจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพักจองอาคังโซฮวี เป็นคนที่สับสนมากตัดเงินเดือนพวกเขาเลยโอ้ยไปนู่นเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าในเกมแรกไทยส่งทีมที่2ลงเล่นในเซตที่3ทำให้เกาหลีสามารถเอาชนะได้เพียงเซตแรกไปได้หรือพูดให้ถูกก็คือ 3-0 เกมที่2ก็เหมือนเดิม แต่ไทยสามารถเอาชนะผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดในเซตที่3และได้คว้าชัยชนะไปในเซตแรก เฮ้อนี่มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของนักกีฬาหญิงเกาหลีหรือ ก็ว่าไปนะครับ เซตที่3นี่ครับ ไม่ใช่ทีม2ของทีมไทยนะเป็นน้องๆเยาวชนไม่ว่าจะเป็นยูต่างๆก็ได้ลงไปเล่นไม่ใช่ทีม2ทีมชาติทีม2ของไทยนะท่านผู้ฟังบางท่านเข้ามาอาจจะสับสนนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ทีม2นะอันนี้ก็ทีมออสตาพูดง่ายๆก็คือรวมทีมไปแข่งไป หาประสบการณ์เฉยๆครับท่าน เกาหลีท่านนี้เขาก็มองไปอย่างนั้นครับอ้าวคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผู้เล่นที่เรียกตัวเองว่าพวกนี้ไม่ได้ล้อเล่น แต่ถ้าพวกเขาจะเล่นเกมแบบนี้พวกเขาก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีครับมีแต่เรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนของผู้เล่นทั้งนั้นครับมันไม่คุ้มค่ากับทักษะการเล่น ของผู้เล่นเกาหลีเขาก็คิดอย่างนั้นนะ ยาวแล้วคลิปนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพ่อใหญ่โนดและกดติดตามพ่อใหญ่โนดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ